สวัสดีครับ ตุ้มครับ
สวัสดีค่ะ ไอค่ะ
พบกับเราเมนูที่สามแล้ว จริงๆเราถ่ายเทปนี้ไว้แล้วแหละ เราคิดว่าเราจะไม่เอาออก เพราะอาจจะได้การตอบรับที่ไม่ดี
แต่ว่า
แต่ปรากฏว่าทุกคนชอบสิ่งที่เราทำ
แล้วผลตอบรับก็คือให้เรา
ได้ออก
ออกอาทิตย์นี้ หรือออกไปจาก YouTube
อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวกูตบเท่าอายุไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้เราได้เป็นเชฟแล้วมีคนมอบหมวกให้เราด้วย
กว่า เย้ ไม่ได้ค่ะสนุก โอเคค่ะอ่ะอ่ะสวมให้พี่เขาหน่อยเดี๋ยว
ไม่ใช่มงกุฎจะทำเองได้
เอาเหรอ นึกว่าต้องสวมเหมือนมงกุฎ
ดีใจจังเลย ได้เป็นเชฟแล้ว
สอบปุ๊บเป็นอาจารย์แม่
คุณพระช่วย ไม่ใช่แล้วล่ะ คืออาจารย์แม่ไม่ได้เป็นเชฟ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นชะอมเอามาผัดข้าว
หนูเคยเห็น หนูเคยเห็น Chaom
เคยเห็นโอเค นี่แค่ชะอม กูอมไปแล้ว
จริงเหรอ
กูอมไปแล้ว
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เราจะเอาชะอมเนี่ยมาผัดข้าว แต่จริงๆผัดข้าวถ้าเป็นเจนะฮะเกิดทานเจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแค่นี้ก็ได้ ของเรานี้ไม่มีเจของเรา general
วันนี้วันนี้เจ
ไม่เจ
วันนี้ไม่เจ
เพราะเรามีเนื้อสัตว์มีไข่
อ๋อโอเค
เป็น general แต่ถ้าเกิดมังส
เพราะว่า ว่าว่าเทปที่แล้วเป็นเจไปแล้วเทปนี้ก็
เอ่ออันนี้มังสวิรัติได้
โอเค
แล้วแต่อย่างเงี้ยเป็นมงเป็นมังเป็นอะไรก็แล้วแต่
โอเค
อันนี้อะไรครับ
อันนี้อะไรคะ
เออเป็นข้าวผัดข้าวผัด
ไม่ครับที่มือครับ
ที่มือ อันนี้อะไร ที่มือ
เอ๊ะไข่ไข่ใบเดียวไม่น่าสนใจท่านผู้ชมคะ
ไข่ เท่าไข่
ต้องกี่ใบครับ
ไข่สองใบตั้งอยู่บนโต๊ะ
แตกดังโป๊ะ
หล่นดังโป๊ะเอือไข่สองใบพอเหอะมึงก็เล่นกันเยอะ โอเคเปิดเตาค่ะ
หนูต้องทำอะไรมั่ง พี่ตุ้ม
เราใช้น้ำมันหมูนะคะเราใช้น้ำมันหมูจริงๆค่ะมันจะเป็นไข่แบบนี้นะคะน้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมูดีกับร่างกายนะคะบอกน้ำมันต้องไม่เป็นไข่ไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อ พี่ตุ้มอันนี้เห็ดเราใช้ปะคะ
เห็ดหั่นเห็ดใส่ไปเลยจ้า อย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดคนเป็นเจก็ใส่พวกนี้แทนโปรตีนเราจะแต่เราก็ เราใส่ทุกอย่างเพราะเราพวก general
อ๋อ general general แปลว่าอะไรคะ
ทุกอย่างมึง
อ๋อเหรอ เฮ้ย
เนี่ยเราใส่ไข่ ใส่ไข่สี่ฟอง
โอ้พี่ตุ้มถ้าหนูหั่นไม่สวยอย่าว่าหนูนะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะคนหั่นมันไม่สวย
งั้นหนูหั่นสวยละ
โอเคก็แค่นั้นเองไม่ยากเลย ยีไข่ไปก่อนนะคะถ้าจะไข่เสร็จเนี่ยยีเสร็จแล้วเอาพักไว้ก่อนก็ได้ เราจะได้มีไข่ อุ้ยเราก็มีอยู่แล้ว
เราจะได้มีไข่ ได้ข่าวว่าพี่ตุ้มมีไข่แล้ว อย่าเคาะดังเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะคว้านตะหลิวมาหาพี่ตุ้มนะคะ
เราก็ยังท้าทายคนทางบ้านอยู่นะคะว่าเราจะให้เราไปทำที่ครัวบ้านใครนะคะเราจะไป
โดย โดยที่ว่ามีอะไรก็ส่งมาให้เราได้ใช่ไหมคะพี่ตุ้ม
เอ่อถึงก็ไม่อยากไปที่บ้านครัวครัวของคุณอนาถามากไม่อยากทำให้เราไปอย่างนี้
ก็ส่งมาได้เลย
ส่งส่งไอเดียมาว่าคุณอยากกินผัดนู่นผัดนี่เอาไอ้นี่มาผัดกับไอ้นั่นได้ไหม
เจอผักอันนี้ข้างถนนค่ะ อยากอยากเอามาทำกับข้าวได้ไหมก็ส่งมาเลยเดี๋ยวพี่ตุ้มจัดให้
เห็นไหมแล้วก็ใส่กากหมูลงไปด้วยแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะให้หอมหอมไหมจ๊ะ ตากล้อง
หอมไหมตากล้อง
หอมครับหอม
ใส่พอหอมนิดนึงนะคะใส่ไก่ลงไป
กลิ่นอะไรกลิ่นกระเดาหอมชื่นใจ
เราจะไม่อดอดอยากอยากนะคะเราต้องกินเนื้อสัตว์ เราไม่ได้กัดใครนะคะเราไม่ได้กัดใคร
นี่ขนาดไม่ได้กัดนะคะ
เปล่าค่ะเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะทำไม่ได้เราก็จะเริ่มเลิกกินเนื้อสัตว์เพราะว่าเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่พี่ไม่เคยกินเลย พี่ใช้ดูดเฉยๆ
แล้วพี่กินเนื้ออะไรคะ
ไม่เคยกิน
ดูดเนื้อ
อ่ะ
มันไก่
ไมเกรนขึ้นอีกแล้วไก่กระเทียม
ถ้าถ้าหยุดถ้าหยุดทำนี่เป็นไข่ไก่กระเทียมได้เลย
ไก่ไก่กระเทียมได้เลยปรุงรสไก่กระเทียมได้เลย
ไก่กระเทียม อะไรต่อคะให้หนูทำอะไรคลุกเลยเหรอ
อันนี้ใส่ เออไม่ต้องเข้าคุกหรอกมึงไม่ทำอะไรผิด
โอ้ยพริกเยอะไปไหมคะพี่ตุ้ม
เออว่ะ
<laughs> ไม่ทันละ
ต้องกินเข้าไปเออใช่
แล้วเอามือมือนี่คลุกเลย
ทับพีเอาทับพีทับพีถ้าหกกูตบนะ
อ๋อเหรอ แล้ว แล้วยังไง
มันไม่ได้เข้าบ้านมันขยาวขยาว
เอาละเอาละ โอ้ย
กูว่าไม่ไปไหนแล้วกูอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม <coughs> เห็นไหมมันฉุนเลยนะมันโมโหแล้ว
ฉุนมาก
เสียเวลากูจริงๆเลย จบละ
หนูเป็นผู้ช่วยพี่ตุ้มนะเนี่ย
เอาเหรอ
แล้ว
แล้วก็คลุก
แล้วเห็ดหนูอะ
หนูหยิบอะไรใส่เอาใส่ไปเลยก็ได้เห็ดเอาใส่เห็ดมา
เนี่ยวันนี้หนูมีเมนูเห็ดสด
หอมยางหอมยาง
หนูมีเมนูเห็ดสดแล้วล่ะ
อือหือ
อะไรอีกตากล้องบอกหิวแล้วอะหอมมากเลยอะ
เอามา
เอาอะไร
เอออันนี้ อันนี้
น่ากินอันนี้น่ากินจริง
อันนี้กูบอกเลยกูไม่ชิมแน่นอน
ทำไมไม่ชอบของเหม็นเหรอ
ไม่ชอบของเหม็น
ที่อย่างอื่นไม่ล้างมึงหอมหอมเลย
อะไรล่ะไม่ล้างอ่ะ
น้ำตัวกลิ่นตัว
อ๋อ อะไรต่อ
เอารสดีมาก่อนเลยรสดี
น้ำตาล อ๋อ
ทำไม่อร่อยรสดีก็อร่อย
แค่ใส่รสดีเท่านั้น
ทาคุณมิก็ได้ซอสผัดใส่ได้นะคะ
อยากขายไหม
อยากขายอยากขายค่ะอยากขาย
อันนี้พอไหมอ่ะ
โชว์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 ใหม่โชว์ใหม่ก่อน
อยากขายค่ะอยากขายทาคุณมิเสร็จรสดีค่ะรสดีอยากขายรสดี
โชว์โชว์ทาคุมิ เอารสดีอยากขายอยากขาย
ก็จานสุดท้ายแล้วเหลือเหลือ
อ๋ออันนี้
โอ้ ไม่เอาไม่เอากลัว กระเทียมจะเป็นเม็ดขนาดนั้น
จะเอามาเป็นหัวเลย
ไม่เอากระเทียมอย่างนั้นเดี๋ยวไปไปหั่นใส่น้ำปลาพริก
อันเนี้ย
ใส่น้ำปลานิดนึง
อ๋อ อุ๊ยกระเด็นกระเด็นพี่กระเด็น
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
เบาๆค่ะ
ขอโทษพี่เบาอย่างอื่นได้เอา
อะไรคะ
น้ำตาลมาน้ำตาล
น้ำตาล
หัวหนีแล้วนะ
หก หกไปแล้วครึ่งกระป๋อง
เออนี่ก็ผัวเหมือนกันนะเนี่ยน้ำตาลก็เป็นผัวผัวเริ่มละเอียด
รอบที่แล้วก็ได้ผัวรอบนี้สงสัยผัวจะทิ้งแล้วแหละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ควรหวานมากเพราะว่าของเหม็นไม่ควรหวานมากเหมือนส้มตำปลาร้าห้ามใส่น้ำตาล
อืม เพราะมันจะไม่อร่อย
เออมันจะกลิ่นแรง
มันจะไม่แซ่บเรื่องส้มตำนี่ขอให้บอก
นี่ตกลงโมโหเรื่องอะไรเนี่ย
แต่ก็ แต่ก็ แต่กล้องเราจะตายไหมอะพี่ตุ้ม
เฮ้ยมันขาดอะไรบางอย่างว่ะ
ขาดความอร่อยแน่เลย
เออว่ะเห็นไหม
ไข่มันน้อยไปไหมอะ
ไม่น้อย
อ๋อ
ไข่ช่างภาพเพียบเลย
หนูกลัวมันจะไม่อร่อยมันจะเค็มหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ชิมให้ก่อนเนี่ย เอาช้อนไปได้แล้ว
ช้อนอีกแล้วช้อนถามหาแต่ช้อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายงานจากครัวคุณตุ้มนะคะและไลฟ์เขาหมูไอ้
ค่ะ
ขอโทษขอโทษมันชีนอะบ้าเล่นอะไรกับฉันเนี่ย
ใครก็ช่างเอามาน่ากลัวจัง
ของพี่อะไม่ไม่พอ
พอดีมือพอดีไหมคะ
ไม่นะของพี่เขาตามพี่เขาตามขวาง
ไม่ไม่ใช่หนูถามว่าหนูถามว่าเป็นไหมอะพอดีไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ป่ะเนี่ย
จะไม่ไม่ใส่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรจะใส่จะล้างจะล้างให้ขวด
เอาเก็บไว้เก็บไว้
กูเลิกก็ได้
อ่ะชิมชิมชิม หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าแล้วหมุนหมุน
ๆหมุนหมุน มีแอบชิมด้วย ยังไงคะยังไงคะ
ไม่อยากจะบอกนะมือเจ๊แม่นมาก เดี๋ยวพริกไทยเสร็จแล้ว
ฮะ
พริกไทยพริกไทย
อะไรนะ พริกไทยแล้วบอกมือแม่นเลยใส่พริกไทยเพิ่ม
กูไม่แม่นก็ได้
อันนี้พริกไทยจันทร์ พริกไทยพริกไทยป่นแท้
วิธีการเหยาะวิธีการเหยาะพริกไทยนะจ๊ะหนู
หยอกไงคะ โอ้โห โอ้โหหยอกซะ
พอเหอะพอเหอะ เดี๋ยวสปอนเซอร์จะหนีหมด
สปอนเซอร์บอกจะไม่เอาตอนที่ท่าเหยาะนี่แหละ
จัดจาน
จัดจานเป็นหน้าที่พี่ตุ้มเลยค่ะจัดจาน
ผู้ช่วยกู
ละเว้นหน้าที่หน้าที่
อืม
ละหน้าที่อะปล่อย
แต่อันนี้อร่อยอร่อยจริงการันตีเห็นพวกเราเล่นๆกันอย่างนี้นะฮะอาหารเราทานได้จริงๆนะคะผ่านความร้อนอย่าเดี๋ยวมือแสดงไม่ได้เพราะมึงเนี่ยแหละจะก้มต่ำมากเลย
จริงเหรอ
ลิซ่าลิซ่ากูไม่ได้เล่นกล ลิซ่าไม่ได้เล่นกล
หนูไม่มีแรงเหลือ
แม่ลิซ่าก้มขนาดนี้
หนูจะดมให้คุณผู้ชมดูว่ามันหอมจริงๆ
อืม มึงยอมแล้วมึงบอกเขารู้เรื่องงี้ อย่าให้ทีวีมีกลิ่นใช่ไหม
โอ้
อย่าให้หนูไปตากข้างใน
โอ้
อย่าให้ทีวีที่บ้านมีกลิ่น
หมวก เดี๋ยวเดี๋ยวพุกหนูร่วงแล้วนี่นี่หัวหนูหนูร่วง
เออแต่ละเชฟเชฟมากุ๊กอะไรมึงไม่ใช่ไก่อารมณ์ต่ำๆอยู่สวนลุ่มเหรอ โอเค
เหนื่อยจัง
โอ้ย
ทำกับข้าวต้องไม่เหนื่อยจ้ะ
อ่าต้องใช้ได้แล้วอันนี้
อะไรอีก
ผัวคะขอยืมหน่อยนะคะ
ไปแก ดูสิทำของหนูกุนหมดแล้วเนี่ย
บ้าอันนี้เข้าง่าย เข้าในตู้เย็นง่าย
แล้วหนูจะไปทำอะไรกินได้อีกเนี่ย
อืม
ดึกๆก็อย่าเอาอย่าขโมยของหนูไปใช้นะ
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปอ่ะฉันไม่ใช่แบบนี้นะใช้คล้ายๆกันแต่เป็นมะระ
เป็นมะระ
หล่อนจะชอบกว่านี้อีก
หนูไม่ชอบกินมะระพี่ตุ้มจะทำยังไงให้หนูให้มันแบบให้หนูกินได้ไหมอ่ะหนูไม่กินมะระจริงๆมันขม
เน้น เออเดี๋ยวเจ๊ทำให้ดู
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้อันนี้ไปใส่
อืม ผู้ช่วยทำอะไรอ่ะผู้ช่วยทำอะไร ทิ้งทิ้งอีนี่ทิ้ง อุ้ยนี่ไม่รู้ชอบกินเปลือก เดี๋ยวจะซื้อทุเรียนมาให้หล่อน อย่าทิ้งนะกูให้กินเปลือกกินเม็ดหมดเลยแต่เนื้อกูกินเอง
ก็ ก็หนูเห็นเอามาหั่นใส่แล้วถังขยะอยู่ใกล้ๆพี่ตุ้มก็ไม่มาใส่
ก็จะมีผู้ช่วยไปทำเครื่องมืออะไรล่ะ
เฮ้ย หนูละเหนื่อยกับพี่ตุ้มจริงเลย
มีอะไรจะใส่ได้อีกไหม
ว่าหนูเริ่มรำคาญหมวกกุ๊ก
เอ่ออันนี้เราไม่เหี่ยวนะคะจากเทปที่แล้วนะคะเราไม่เหี่ยวค่ะเขาบอกแล้วว่าเทปนี้ว่าคิดว่าไม่จะเอาออกค่ะแต่แบบคนอยากได้
ไพศาล ไพศาล ก็เราก็เลยจัดให้
เห็นไหม
แล้วก็ทำหาเมนูแปลกๆมาให้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ดูรกๆเหมือนกินในป่า กินในป่าอันนี้ใบเฟิร์นหรือเปล่า
Chaom Chaom กูก็ซื้อมาจากในป่า
One two go
ขอบคุณค่ะ เห็นตะไคร้ไหมจ๊ะ เห็นหน้าตุ้มเห็นตะไคร้ก็ได้ หรือกดตามตรงนี้เลยก็ได้ แดงๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจดเลยกดติกด